MGI Shop Golden Tulip The Twin Tower
มีน้องว่าเพิ่มมีน้องว่าเพิ่มมา
Thai Lion Air Cutting House มาไหมครับ เชิญเลยครับ
เออแบงค์แบงค์แบงค์ แบงค์ฟังพี่นะฟังพี่ให้ดีนะ ตรงนั้นน่ะเฉพาะทีมงานนะครับ บัตรทีมงาน ผ่านเข้าออกได้เปิดประตูให้เขาสามารถผ่านเข้าออกได้แต่
ต่อไปครับกาลนันใบไป
มิสแกรนด์สีส้มเนี่ยที่เป็นผู้ชมปกติทั่วไปเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยไม่อนุญาตให้ผ่าน
เป็นโลโก้ครับ
บัตรเหลืองที่จะเข้าบัตรเหลืองแขวนคอที่จะเข้ามาเนี่ยไม่อนุญาตให้
ต่อไป GL ครับ
เข้าใจไหม
เป็นโลโก้นะครับ ต่อไปพัทวีดีไซน์ครับ เป็นโลโก้ครับ ขอเชิญ 88 Sport เป็นโลโก้ครับ Blue Elephant เป็นโลโก้ครับ วิวอลกา ขอเชิญด้านบนเวทีเลยครับ ต่อไปเป็นรามสินดาครับ เหลืออีก4แบรนด์นะครับ อีกแป๊บเดียว
ทำ คิวไลน์อยู่ตรงนั้นมีแล้วถูกต้องไหมถือคิวไลน์ไว้แล้วก็ไป
ต่อไป PM Center ครับ เป็นโลโก้ครับ ร้านตำ20
อ่านน้องเขาพูดออกไปแล้วใช่ไหม
Prince Hospital แล้วก็สีวานันท์ครับท่านสุดท้ายครับ เชิญเลยครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณทุกท่านครับ